สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะ จะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะ จะเป็นบ้านในหัวหินนะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่ในซอยหัวหินซอย เจ็ดสิบ ค่ะ ใกล้กับเซเว่นนะคะ หรือว่าจะเดินทางไปในเมืองหัวหินเนี่ยค่ะ ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เป็นบ้านสไตล์อังกฤษนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เขามีถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่เริ่มต้นเนี่ย แปดสิบ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะ สำหรับประตูนะคะ เขาจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนนะคะ เมื่อเข้ามาบริเวณแรกตรงนี้ค่ะ จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ รองรับการจอดรถได้สองคันค่ะ มีหลังคาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ บ้านเขาจัดสวนไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีสวนสำหรับหน้าบ้านแล้วก็ข้างๆบ้านด้วยค่ะ บ้านของเขานะคะเป็นบ้านทรง L ค่ะ บริเวณนี้ค่ะ เราจะทำเป็นพื้นที่จัดสวน หรือว่าใครอยากจะลงสระว่ายน้ำตรงนี้ค่ะ สามารถลงได้อย่างสบายเลยนะคะสามคูณเจ็ดเมตร ตรงนี้ได้อย่างสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ ทางขึ้นบ้านของเขาก็ยกสเต็ปขึ้นมานะคะ บริเวณนี้ค่ะเป็นเฉลียง ซึ่งเขาปูกระเบื้องไว้นะคะ ใครอยากจะนั่งเล่นบริเวณนี้นะคะ นั่งห้อยขาหน้าบ้านตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนห้องแรกเลยค่ะ ประตูทางเข้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์เปิดออกได้สองฝั่งเลยนะคะ ภายในเนี่ยค่ะเขาปูกระเบื้องเป็นลายหินอ่อนนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ห้องไม่ได้เล็กเลยนะคะ กว้างๆเลยค่ะ มีช่องแสงให้นะคะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆเลยค่ะ สามารถเปิดบานสไลด์แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านนี้นะคะ เขาทำเป็นช่องแสงนะคะ เป็นทรงโค้งนะคะ สอดรับกับตัวบ้านเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำไม่ได้เล็กเลยนะคะ คือสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยค่ะ มีอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ ด้านนี้เขาก็เบิ้ลผนังวางของอุปกรณ์ด้านนี้ได้ค่ะ มีเตรียมปลั๊กไฟไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ ด้านนี้เป็นโซนบริเวณอาบน้ำนะคะ กว้างเลยค่ะ อาบได้อย่างสบายเลยนะคะ เขามีช่องสำหรับใส่ของตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมโซนถัดไปกันเลยค่ะ เปิดออกมาจากห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นโถงทางเดินนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เขามีกระจกทรงกลมนะคะ สามารถเห็นวิวสวนด้านนอกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมห้องนอนที่สองกันนะคะ สำหรับห้องนอนนี้ค่ะ เราจะทำเป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นห้องสำหรับแขกก็ได้นะคะ ก็เป็นห้องกว้างๆเลยค่ะ เปิดหน้าต่างได้นะคะ มีช่องแสงให้ค่ะ ถัดจากห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะ ก็กว้างๆเช่นเดียวกันเลยค่ะ อ่างล้างหน้านะคะ ด้านล่างมีที่เก็บของเก็บอุปกรณ์ได้ด้วยนะคะ โถสุขภัณฑ์สำหรับห้องนี้ค่ะ เขามีกั้นกระจก temper นะคะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ เขาก็ลด step ลงมาหนึ่ง step นะคะ มีตัว hand shower rain shower ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ผนังด้านนี้นะคะ เขาเบิ้ลผนังแล้วก็มีช่องสำหรับวางของชั้นโชว์ตรงนี้นะคะ เก๋ไก๋มากเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ เขาก็ให้สีเป็นสีขาวสว่างนะคะ สะอาดตามากเลยค่ะ เรามาบริเวณห้องโถงกันแล้วนะคะ ซึ่งโถงเนี่ยค่ะ เป็นโถงกว้างๆเลย โซนนี้เราสามารถตั้งโซฟานะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะ built-in เป็นชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าเป็นทีวีติดผนังก็ได้ค่ะ ที่เปิ้ลชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้ฝ้าเพดานค่ะ สูงโปร่งเลยนะคะ เป็น high ceiling ขึ้นไปแล้วก็ติดโคมไฟไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงห้องโถงนี้นะคะ เขามีประตูนะคะ ที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณพื้นที่สวนค่ะ ตรงนี้ตั้งโต๊ะนั่งเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจากโซน living นะคะ ด้านนี้จะเป็นบริเวณครัว ซึ่งจะเป็นครัวภายในบ้านค่ะ เขาจัดเต็มไว้ให้เลยนะคะ ทำเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะคะ ด้านบนก็ปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็มี ซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ ด้านนี้ค่ะ ด้านล่างก็สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ได้นะคะ มีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายกลิ่นตรงนี้นะคะ ระบายความอับชื้น ด้านนี้เขามีเตาแก๊สไว้ให้ค่ะแล้วก็มีฮูดดูดควันเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นวางตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักค่ะ เก็บช้อนส้อมเก็บอุปกรณ์ได้นะคะ ด้านนี้มีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้ค่ะ ด้านนี้ก็จะวางตู้เย็นขนาดใหญ่ได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เขามีไอแลนด์ค่ะ ซึ่งเขาจะก่อเป็นปูนไว้ให้นะคะ สามารถทำเตรียมอาหารบริเวณนี้หรือว่า มีเก้าอี้สักสองตัวตรงนี้ค่ะ นั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝ้าเพดานเขาก็ทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ เพิ่มความหรูหราให้ด้วยค่ะ นอกจากเขาจะมีครัวภายในบ้านนะคะ เขายังมีเคาน์เตอร์ครัวให้นอกบ้านด้วยค่ะ ใครอยากจะทำอาหารแบบอาหารไทยจัดเต็มนะคะ ตรงบริเวณภายนอกตรงนี้ค่ะ เขามีเคาน์เตอร์ไว้ให้นะคะ มีซิงค์แบบล้างจานสองหลุมแบบนี้เลยค่ะ จุใจมากเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะวางเตาแก๊สนะคะ อุปกรณ์ได้เลย ด้านล่างก็สามารถเก็บหม้อไหกะละมังตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณชานตรงนี้ค่ะ เขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้ค่ะ โซนด้านนี้นะคะ เขาเตรียมก๊อกน้ำนะคะปลั๊กไฟสำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ โครงการเขามีแท้งน้ำปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมห้องนอนที่สามกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะอยู่บริเวณปีกซ้ายของตัวบ้านนะคะ เป็นห้องนอนกว้างๆเลยค่ะ จุดเด่นเลยนะคะ เขามีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณสวนด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เปิดออกไปชมสวนได้เลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ เขามีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ จะทำเป็นห้องนอนสำหรับลูกๆนะคะ หรือว่าแขกที่มาพักก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ก็ให้ครบเลยนะคะ อ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ใช้งานได้อย่างพอดีพอดีเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบบ้านสไตล์อังกฤษนะคะเปิ้ลแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ ได้ถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำแล้วก็ทำเลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใกล้กับเซเว่นนะคะ เดินไปประมาณ สาม นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกัน หรือว่ามาขอ location ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ